เล็บขบเกิดจากอะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูสาเหตุของปัญหาก่อน เพื่อเราจะนำไปแก้ไขได้อย่างถูกต้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าเล็บขบเยอะมาก แล้วจริงๆมันแก้ไขได้ง่ายๆนะคะ สาเหตุแรกนะคะ เกิดจาก เท้าผิดรูปนะคะ อาจจะเกิดจากแบบว่า คือเกิดมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เล็บมันออกมาแล้วกว้างอะ คือเล็บมันออกมาแล้วมันบานออก พอบานออกเนี่ยมันก็เลยทำให้เราตัดเล็บยากนะคะ หรือบางคนเนี่ยออกมาแล้วเล็บมันโค้ง โค้งมาก โค้งจนไปจิกเล็บข้างๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการเจ็บ แบบนี้ก็แค่การตัดเล็บให้ถูกวิธีนะคะ แล้วหลีกเลี่ยงด้วยการใส่รองเท้าที่ไม่บีบรัดจนเกินไป สาเหตุที่2ค่ะ เกิดจากอุบัติเหตุค่ะ อาจจะเดินเตะโต๊ะ เตะเก้าอี้ หรือของตกใส่เท้า ที่สำคัญเลยไม่ตัดให้มันสั้นเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าตัดสั้นเกินไปเนี่ย เนื้อบริเวณปลายเล็บมันก็จะปูดขึ้นมาค่ะ แล้วก็มันจะทำให้เวลาเล็บมันดันออกมาเนี่ย มันก็จะไปดันที่เนื้อ แล้วก็ทำให้เราเกิดอาการเจ็บได้ สำหรับคนทั่วไปนะคะ เวลาตัดเล็บเนี่ย ตัดนะคะให้ตรงๆ แล้วก็อย่าให้สั้นเกินไป ดูมันสำรวจดูแลเล็บเท้าตัวเองโดยโรคนะคะ เบาหวานหรือว่าเป็นโรคปลายเท้าชาตรวจเล็บตัวเองบ่อยๆ รับช่างนะคะ ก็ควรให้คำแนะนำดูแลลูกค้านะคะ ตัดเล็บยังไงให้ถูกวิธี ตัดเล็บให้ตรง ตัดให้สุดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปแซะข้างเล็บลูกค้าเนาะ เพราะว่าถ้าคุณแซะไม่สุดเนี่ย เดี๋ยวก็เป็นเล็บขบนะคะ แล้วพอแซะไปเนี่ย ผิวหนังอักเสบถลอกเนี่ย เดี๋ยวเล็บเขาก็จะอักเสบขึ้นมานะจ๊ะ ฝากเอาไว้ค่ะ สนใจสาระดีๆจาก Kru P'Oat นะคะ สามารถกดติดตามไว้ค่ะ